วิธีการสร้างถนนทางฝั่งไทยทำให้สาวลาวอึ้งมาก สบายดี กับทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโนเนาะ มื้อนี้เนาะ สาวบุภากะมานาตามคำสัญญาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ที่เคยเว้าไว้เนาะ เพราะว่าข้างบ้านสาวบุภาได้เปิดตู้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮือนเพิ่นเฮ็ดบุญเนาะ หลังจากที่ตักบาตรทำบุญแล้วเนาะพี่น้อง กะเพิ่นก็ได้เปิดเสียงตู้เพื่อกินสังสรรค์กันเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุภาก็เลยออกมานาเนาะ เพราะว่าสาวบุภากะแพ้เสียงตู้ แพ้เสียงดังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยอยู่บ่ได้พี่น้อง ก็เลยได้ออกมานาเนาะ ตอนนี้ก็อยู่นาเลยพี่น้อง บรรยากาศอยู่นาของเฮาก็สิประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นยามแล้งพี่น้อง ก็ไฮ่นาเฮาก็ <laughs> สิบ่มีหญ้าเขียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้ที่กำลังป่งใบเนาะ ช่วงนี้เพราะว่าฝนมันก็หากะตกใหม่เนาะพี่น้อง ใบไม้ก็เริ่มแบบป่งแหน่แล้วเนาะ ช่วงหว่างหลังเนาะ สาวบุภามานาตอนนั้นนะ ตอนช่วงมาทำบุญหว่างเดือน เดือนหยังก็ประมาณเดือน 12 บ่ เฮามาเฮ็ดบุญนะ ตอนนั้นน่ะใบไม้หล่นแฮงเนาะพี่น้อง หว่างเดือน 1 เดือน 2 นี่แหละ บ่จื่อบ่ได้ <laughs> ตอนนั้นใบไม้หล่นแฮงเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็เริ่มป่งใบเขียวแล้ว แต่หญ้าเฮายังบ่ป่งเนาะ หญ้าเฮาเนาะ ตอนนี้ก็อยู่นาเด้อพี่น้อง เช็คอินอยู่นาเนาะ แถวบ้านพีนพี่น้อง แถวบ้านพีนเนาะ แถวบ้านพีน พีนเหนือเด้อพี่น้อง <coughs> นาสาวบุภาเนาะ อยู่ม่ง ไทบ้านพีนเหนือ อยู่ที่เซโน สปป ลาวเด้อ ทางหลังก็สวนบ้านโคกเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปทางหลังนี่ก็แม่นบ้านโคกเลยพี่น้อง นาสาวบุภาจะไกลส่ำหมู่บ้านนะพี่น้อง ก็บ่ไกลปานใดเนาะ ก็ไกลเติบ แต่ว่าเป็นทางเที่ยวไปได้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ฝนก็กำลังสิตกเนาะพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าเฮาก็เริ่มครึ้มมาอีกแล้ว มื้อวานนี่ก็ตกอยู่ ตกหน่อยหนึ่ง แต่ว่าฟ้าแบบเหลื่อมหลายเนาะมื้อวานนี้ <coughs> สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวบุภาก็จะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวการสร้างถนนของทางฝั่งไทยเนาะพี่น้อง พอดีสาวบุภาก็ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นได้ <coughs> ทำการสร้างถนนด้วยการปูซีเมนต์หรือว่าคอนกรีตเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้สร้างถนน แต่ที่สาวบุภาอยากมานำเสนอ อยากมาเล่าให้พี่น้องฟังก็ย้อนว่าในการสร้างถนนของเพิ่น เพิ่นบ่ได้ใช้คนในการสร้างเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นใช้เครื่องมือที่ทันสมัยพี่น้อง สาวบุภาเห็นก็เลยแบบว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับสาวบุภาเนาะ เพราะว่าสาวบุภาก็บ่เคยเห็นพี่น้อง สาวบุภาเห็นทางฝั่งลาวก็จะมีแบบ ส่วนหลายก็จะเป็นแบบแรงงานคนเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นก็จะมีเครื่องโม่ที่ ใช้ ก็มีเครื่องโม่อยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นเครื่องโม่ที่น้อยนะ แล้วก็ใช้แฮงงานคนส่วนมากเนาะ แต่อันนี้เพิ่นจะใช้แฮงงานเครื่องจักรพี่น้อง ในการเทปูนเนาะ ในการเทปูน แล้วก็ในการกวดปูน เพิ่นจะใช้เครื่องจักรที่แบบว่าบักใหญ่เลยพี่น้อง เป็นรถเลยเนาะ แล้วก็มีผู้ควบคุมรถ แล้วก็มีผู้เบิ่งนำอีกเนาะพี่น้อง แต่ว่าหลักๆของเฮานี่แม่นรถอันกวดเนาะพี่น้องเนาะ รถกวด รถ สิเอิ้นว่ารถแนวใดเนาะพี่น้อง ซึ่งเดี๋ยวสาวบุปผาจะขึ้นรูปไว้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ จั่งใดก็ฝาก PFC คอมเมนต์บอกสาวบุปผาแหน่เด้อว่าเป็นรถหยังเนาะ ชื่อรถว่าชื่อรถหยังเนาะ ซึ่งก็แบบว่าคักมากๆเลยพี่น้อง แบบว่าใช้แฮงงานคนน้อยมากๆเลยเนาะ ในการตักปูนเพิ่นก็จะใช้รถใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ รถจก แล้วก็จะมีรถถอกเนาะ ขนปูนมาแล้วก็ใช้รถจกในการตักปูนมาส่วนใส่ แล้วก็จะมีรถพี่น้อง มีรถเนาะ มีรถกวด กวดแล้วก็แบบมันเป็นสองข้างนะพี่น้อง เอาปูนใส่ทางกลางแล้วก็กวด แล้วก็แบบอัดเลยเนาะ แบบว่าเฮ็ดแบบถนนเรียบเลยนะพี่น้อง ภายในรถคันเดียวน่ะเนาะ ถนนเรียบงามแบบเป็นทางคอนกรีตสวยเลยพี่น้อง <coughs> สาวบุปผาเห็นแล้วก็รู้สึกแบบ Amazing มากๆเลยนะพี่น้อง สาวบุปผากะตั้งแต่ที่ PFC ทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นได้ส่งโทรศัพท์มาให้เพื่อ <coughs> ขออภัยนะพี่น้อง ตั้งแต่ที่ PFC ทางฝั่งไทยเนาะ PFC ใจดีฝั่งไทยเพิ่นส่งโทรศัพท์มาให้เพื่อพวกเฮาเนาะ ทีมงานสองสาวลาวได้เฮ็ด YouTube ตั้งแต่น้องๆมาถึงสาวบุปผาเนาะ สาวบุปผาก็ได้เห็นสิ่งใหม่ๆหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่าจะเป็นสิ่งแปลกใหม่ทางด้านการผลิตกสิกรรมนะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นรถดำนา รถไถนา รถเกี่ยวข้าวเนาะ รถเกี่ยวข้าว รถอัดเฟืองพี่น้อง เฟืองทางฝั่งไทยนี่เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้เห็นรถเก็บอ้อย รถปลูกอ้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบว่าเป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับสาวบุปผาเนาะ ผู้ที่บ่เคยออกโลกภายนอกว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง ก็สาวบุปผาก็ได้ป่วยมา 5 ปี คือจั่งพี่น้องได้ทราบนำกันเนาะว่าสาวบุปผาก็หากะไคแหน่เรื่องอาการป่วย แล้วก็ตาก็หากะแนมได้เนาะพี่น้อง ก็เลยหากะมาได้มาเห็นได้มาฮู้เรื่องราวต่างๆ โลกภายนอกเนาะว่าเพิ่นมีการพัฒนาขึ้นหลายแล้วเนาะ จากแต่ก่อน จากที่ 5 ปีก่อนเนาะพี่น้อง ก็รู้สึก Amazing หั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็เลยอยากมานำเสนอ อยากมาบอกเล่าเนาะ ความรู้สึกให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะว่าสาวบุปผารู้สึกแบบ Amazing กับประเทศไทยมากๆเลยพี่น้อง แบบว่าเพิ่นมีเครื่องมือที่ทันสมัยเข้าในการกสิกรรม หรือว่าวิศวกร ทางด้านอิหยังเกาะพี่น้อง วิศวกรรมบ่เพิ่นเอิ้นเนาะ ทางด้านการเฮ็ดถนนหนทาง ทางด้านการก่อสร้างต่างๆเนาะพี่น้อง คักมากๆเลย คลิปนี้เนาะ สาวบุปผาก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปมีรีแอคชั่นเนาะพี่น้อง สำหรับ FC ท่านใดที่อยากที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสองสาวลาวแล้วอยากมารับชมคลิปรีแอคชั่นคลิปนี้ สาวบุปผาก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ถ้าว่าคลิปนี้จั่งใดสาวบุปผายังบ่มีทักษะเพียงพอในการเว้า ในการอธิบาย ในการบอกเล่า จั่งใดก็ขออภัยมากๆเด้อพี่น้องเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวบุปผาก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็อยากมาเล่าความประทับใจให้เนาะพี่น้อง ประทับใจกับความ Amazing ความทันสมัยของทางฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปนี้ออกมาเนาะ ซึ่งตอนนี้บรรยากาศของเฮากะ ฝนกะใกล้สิตกแล้วเนาะพี่น้อง ก็เริ่มครึ้มมาครึ้มมาแล้วเนาะ ตอนนี้กะฟ้าแมบเหลื่อมหึมๆ หึมๆ แต่ว่ายังอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ กะนี่แหละพี่น้อง ยามฝนใกล้ตกเนาะ เพราะว่าตอนนี้กะใกล้สิฮอดช่วงยามไฮ่ยามนาแล้วเนาะพี่น้อง กะเป็นเดือน 4 ค่อยเนาะ ใกล้สิเบิดเดือน 4 แล้วกะวิดสงกรานต์มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะใกล้สิฮอดยามนาแล้วเนาะ คันไล่เดือนลาวก็เป็นเดือน 6 แล้วเนาะพี่น้อง ก็ใกล้สิฮอดยามหว่านกล้าแล้ว คันวิดเดือน 4 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 5 ปลายๆเนาะ เดือน 5 สากลปลายๆนี่จะเป็นเดือน 6 ลาวก็ใกล้แล้วพี่น้อง คันฝนตกอิหยังมาเพิ่นก็สิได้พากันหว่านมุ้งหว่านกล้าแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับปีใหม่ปีนี้ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะพี่น้อง สงกรานต์เฮาปีนี้ก็แบบผ่านไปเร็วขนาดนั้นพี่น้องเนาะ กะสาวบุปผาก็บ่ได้ไปเล่นทางใดคือพี่น้องเห็นเนาะ สาวบุปผาก็ได้แต่เฮ็ดคลิปรีแอคชั่นช่วงสงกรานต์ให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็เป็นปีอีกปีที่อยู่เฮือนคือเก่าเนาะพี่น้อง 5 ปีผ่านไปแล้วเนาะ สาวบุปผาก็ได้ จั่งใดก็สู้ๆเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝาก PFC เป็นกำลังใจให้สาวบุปผาแหน่เด้อ หว่างกี้นี่ก็ฝนตกเนาะพี่น้อง สาวบุปผาก็เลยได้หยุดถ่ายทำคลิปไปก่อนเนาะ แต่ตอนนี้ฝนเซาตกแล้วพี่น้อง ทางหลังก็มีรุ้งกินน้ำพร้อม เห็นบ่พี่น้อง รุ้งกินน้ำเนาะ สวยงามมากๆเลย ในคลิปอาจจะบ่เห็นปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าตัวจริงเนี่ยสวยมากๆเลยพี่น้อง รุ้งกินน้ำ ส่วนทางแสงแดดทางตะเว็นเฮากำลัง ตะเว็นก็กำลังสิตกดินแล้วพี่น้องเนาะ แสงกำลังสวยมากๆเลยพี่น้อง ตอนนี้ฟ้าเฮาก็ยังแมบเหลือบอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้สาวบุปผาก็ปิดโหมดเครื่องบินเพื่อถ่ายคลิปอยู่เนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะ เฮาปิดโหมดเครื่องบินแล้ว ปิดเน็ตแล้ว ฝนก็พี่น้องเนาะ ไหลไปทางพุ้นเลยพี่น้อง หากะหยุดตก หากะเซาตก แต่ตอนนี้ก็ยังยิบๆอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ พี่น้อง มานามื้อนี้ก็ถืกฝนตกเลยเนาะพี่น้อง ฝนฮำเลยสาวบุปผาค่ะ โอ้ พี่น้อง บรรยากาศดีมากๆเลย บรรยากาศยามแลงในนาของสาวบุปผามื้อนี้นะพี่น้อง ดีมากๆเลย อู้ รุ้งของเฮาพี่น้อง แต่ว่าสายยังบ่ยาวปานใดเนาะ สวยมากๆ เลยพี่น้อง บรรยากาศดีจังเลย เย็นสบายเนาะ ตอนนี้เย็นสบายชาวนาขนาดเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวบุปผาก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้พร้อม ไปพร้อมบรรยากาศครึ้มฝนแล้วก็สายรุ้งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนสิจบคลิป สาวบุปผาก็ต้องขอขอบคุณ PFC ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปเรื่องราวดีๆ มาให้สาวบุปผาได้รับชม และสาวบุปผาก็ได้มาแชร์ ได้มาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะ สาวบุปผาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ และก็มี PFC หลายๆ ท่านเนาะ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปมาให้สาวบุปผาได้รับชมเนาะ กะถึงแม้ว่าสาวบุปผาจะบ่ได้นำมาเล่า จะบ่ได้นำมารีแอคชั่นทุกคลิป แต่สาวบุปผาก็ฮับชมทุกคลิปเลยจ้า และก็รู้สึกขอบพระคุณ PFC มากๆ เนาะ ที่เพิ่นอยากให้สาวบุปผามีความรู้ เพิ่นก็ได้ส่งคลิปหลายๆ อย่างมาให้สาวบุปผาเนาะ จุดนี้สาวบุปผาก็ชื่นใจหลายๆ เด้อ PFC ฝั่งไทยเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับคลิปนี้เนาะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ PFC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ และบ่ข้ามโฆษณาของสองสาวลาวเซโนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวบุปผาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อจ้าพี่น้อง และขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยจังเลย บรรยากาศทุ่งนาสาวบุปผาเนาะพี่น้อง ยามค่ำๆ เลย โอ้